วันนี้ CPAXT กลับมาเทรดวันแรกนะครับ ซึ่งตอบคำถามนักลงทุนก่อนนะครับ ที่มีในแชทนะครับ คุณบาสนะครับ ถามว่าจำนวนหุ้น CPAXT นะครับ บริษัทใหม่เนี่ยณตอนนี้ลดลงเลยเอ่อเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องบอกว่าเปรียบเทียบระหว่าง CPAXT ปัจจุบันกับ CPAXT ที่ก่อนหน้านี้ที่หยุดเทรดไปเนี่ยจำนวนหุ้นนะครับจะลดลงนะครับประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น กับ สี่ร้อย เอ่อกว่าล้านหุ้นนะครับ ซึ่งในเชิงของ Impact นะครับแน่นอนนะครับ ถ้าเปรียบเทียบราคาปิดนะครับ ก่อนที่เขาจะหยุดเทรดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า นะครับ ราคาเทียบเท่าของต้นทุนนะครับของหุ้นบริษัทใหม่จะอยู่ที่ สามสิบสาม บาทนะครับ แต่ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าเป็นบริษัทใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จะไม่มีการกำหนด ceiling floor นะครับ แล้วก็ในมุมมองของเรานะครับทิศทางราคาหุ้นในวันนี้เป็นยังไงนะครับ เรามองว่าราคาหุ้นมีโอกาสปรับขึ้นเหนือ สามสิบสาม บาทได้นะครับ มาจาก สาม ปัจจัยครับคุณอาทิตย์ เรื่องแรกเลยต้องบอกว่าในช่วงที่ CPAXT หยุดเทรดไปเนี่ยเอ่อต้องบอกว่ากลุ่มค้าปลีกเขามีอานิสงส์ในเรื่องของการเอ่อออกมาตรการนะครับ แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มเปราะบาง ต้องเอ่ออย่าลืมกันว่ากลุ่มค้าปลีกในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าดีด้าพอสมควรเลย โดยเฉพาะในกลุ่มของ consumer staple นะครับ หรือว่าพวกเอ่อ ซี พี ออล บี เจ ซี นะครับ จะเห็นได้ว่าราคาหุ้นของตัว บี เจ ซี เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นไปประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ ซี พี ออล บวกไปประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนนะครับ เมื่อแจกกลุ่มเปราะบางนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยกลุ่มเปราะบางก็จะเอามาใช้กับพวกสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในฝั่งของตัวอุปโภคบริโภคจะเป็นกลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนถ้าอิงตาม Market Share ซี พี ออล จะได้เยอะสุดตามด้วย CPAXT แล้วก็ บี เจ ซี ตามลำดับนะครับ ประเด็นที่สองก็คือในช่วงที่เขาหยุดเทรดเนี่ยเราก็มีการเก็บในแง่ของตัวเลขของ Same Store Sale นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ายอดขายโดยรวมของตัว CPAXT ก็ถือว่ายังดูดีต่อเนื่องนะครับ เขายังบวกในเลเวลประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดีกว่าค่าเฉลี่ยกลุ่มนะครับที่ติดลบประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยถ้ามามองในแง่ของตัวธุรกิจย่อยของตัว CPAXT เนี่ยพบว่า Lotus เนี่ยเห็นการฟื้นตัวในลักษณะของ month on month นะครับ บวกได้ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกว่า Lotus เขามีอานิสงส์เพิ่มเติมนอกเหนือจากในเรื่องของมาตรการการแจกเงินนะครับแรงหนุนจากในเรื่องของการคนซื้อของไปบริจาค ยังมีประเด็นในเรื่องของตัวอยู่ในช่วงของการจัดโปรโมชั่นครบรอบปีเกิดนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าใครเป็น top spender นะครับ ก็จะมีโอกาสได้ไปจับมือดารานะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ภาพของตัว Same Store Sale ดูดีนะครับเรื่องสุดท้ายก็คือเนื่องจากว่าปรับโครงสร้างเสร็จแล้วแน่นอนนะครับ สิ่งที่ตลาดคาดหวังกันก็คือ Synergy ที่จะเกิดขึ้นนะครับโดย เมื่อหลังปรับโครงสร้างน่าจะเห็นความคล่องตัวที่เพิ่มมากขึ้นตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าในมุมของบริษัทเองเนี่ยเขาก็คาดการณ์เอาไว้นะครับว่า synergy ที่เกิดขึ้นหลังการควบรวมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะ เห็นพัฒนาการเชิงบวกในเรื่องนี้มากขึ้นแน่นอนจะเป็นในเรื่องของตัว แรงสนับสนุนในแง่ของตัวราคานะครับปรับขึ้นไปได้นะครับก็ในแง่ของตัวโมเมนตัมของ earning เองเนี่ยหลังจากมีการปรับโครงสร้างเสร็จเรามองว่าสามปีข้างหน้ากำไรจะโตประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเด่นกว่าในช่วงสามปีที่ผ่านมาที่จะโตเพียงแค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยัง recommend buy ครับ target price หลังควบรวมจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด บาทครับคุณอาทิตย์